สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะวันนี้นะจะมาแนะนำนะคะ 5 อาชีพนะทำในช่วงโควิดระบาดนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนเนี่ย อาจจะตกงานนะคะสูญเสียรายได้นะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเนาะทำให้งานที่เราเคยทำเนี่ยมันรายได้ลดลงนะคะ หรือว่าไม่มีงานทำนะ ก็เดี๋ยวจะมีอาชีพอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะอาชีพแรกเลยนะคะ ก็คือการขายของออนไลน์ค่ะอาชีพนี้นะคะเราจะพบเจอได้บ่อยมากนะคะ ในตาม Facebook ตาม IG นะคะ ซึ่งเราก็สามารถเป็นหนึ่งในนั้นที่สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ถามว่าขายออนไลน์เราจะขายอะไรนะคะ ก็ให้เลือกในสิ่งที่เราชอบหรือว่าเราสนใจเนาะ อย่างเช่นเห็นบางคนเนี่ยโพสต์ขายเสื้อผ้านะคะ อาจจะเป็นเสื้อผ้าตนเองนะคะ หรือเสื้อผ้าของคนรู้จักอย่างเงี้ย เสื้อผ้ามือสองแบบเนี้ยก็ โดยส่วนตัวก็เคยเข้าไปซื้อนะคะ ในไลฟ์สดก็มีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ขายดีด้วยนะหรือจะเป็นขายอย่างอื่นก็ได้ค่ะ หรือขายของทั่วไปนะคะ เข้าสมัครขาย ในกลุ่มที่เป็นแอปใน Shopee ใน Lazada พวกนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบตลาดออนไลน์ที่ใหญ่อยู่แล้วค่ะ เราสามารถสมัครฟรีแล้วก็เข้าไปขายได้ฟรีด้วยเนาะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่ที่ชอบช็อปออนไลน์เขาก็จะไปใช้บริการตรงนี้นะคะ อันนี้ส่วนตัวก็ไปเหมือนกันเนาะ หรือว่าใครจะเปิด Facebook Page อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเปิด IG นะคะ ลองขายดูก็ได้นะ ก็ลองไปดูเนาะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะ ที่อาจจะทำเสริมก็ได้ หรือว่าถ้าใครขายดีๆเนี่ยก็ทำเป็นอาชีพหลักก็ได้นะ หรือถ้าใครไม่ชอบขายออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาชีพที่2กันนะ อาชีพที่2ก็คือติวเตอร์ออนไลน์นั่นเองเนาะ ก็ด้วยสถานการณ์อย่างนี้นะคะ เราจะเห็นว่าสถาบันกวดวิชาติวพิเศษต่างๆเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะเปิดให้บริการตามปกติได้ใช่ไหม เพราะว่าเขาก็ไม่ให้เปิดเพราะว่ามันแออัดอะค่ะ มันเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่าย แล้วก็ผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็ไม่อยากให้ลูกเนี่ย ไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันเสี่ยงเนาะ ก็ ในยุคปัจจุบันเนี่ยติวเตอร์ออนไลน์มันก็เลยแบบเป็นอาชีพที่บูมขึ้นมาค่ะ ถ้ายิ่งใครที่แบบเป็นครูอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถรับสอนพิเศษทางออนไลน์ได้เนาะ อาจจะจัดเป็นคอร์สนะคะเรียนเพิ่มเติมในพวกนี้นะคะ ทางออนไลน์อาจจะเป็นแบบใน Zoom หรือว่าใน Facebook Page อะไรพวกนี้นะ ก็ลองไปดูเนาะ แล้วก็ณปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าขนาดนักเรียนที่เรียนตามปกติอะค่ะ ยังต้องเรียนออนไลน์ถูกไหม แล้วก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้ค่ะ ในการหารายได้พิเศษนะคะ เปิดรับสอนออนไลน์ ถ้าใครเรียนไม่เข้าใจนะคะ มีแบบสอนออนไลน์พิเศษเพิ่มเติมนะคะ หลังเวลาที่แบบติวปกติอะไรพวกนี้นะคะ ก็สามารถเพิ่มเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ในการหารายได้เนาะ แล้วก็นอกจากที่จะเป็นแบบติวเกี่ยวกับพวกการเรียนอย่างเงี้ยเรายังสามารถติวในเรื่องอื่นก็ได้นะคะสอนในเรื่องอื่นๆอย่างเช่นบางคนอาจจะสอนทำขนมทำอาหารอย่างเงี้ยค่ะผ่านทาง Facebook Page อะไรอย่างเงี้ยผ่านทางอินเทอร์เน็ตแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าสอนในเรื่องของการพูดใช้ภาษาอังกฤษอะไรพวกนี้นะคะต่างๆนานาเลยสอนได้หมดเลยเนาะ ต่อมานะคะอาชีพที่3ก็คือเป็นพนักงานส่งของค่ะอย่างเช่นพวกแคปพวกฟู้ดแพนด้าพวก อะไรนะเคอรี่อย่างเงี้ยคือคนส่งของต่างๆอะค่ะอันนี้เขาก็ไม่ได้แบบกำหนดวุฒิอะไรมากมายนะน่าจะเป็นม.6 มั้งสามารถขับขี่รถได้ก็สามารถเข้าไปสมัครได้เนาะเพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ย มองว่าอาชีพพวกนี้ถือว่าสำคัญนะคะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ไปซื้อของด้วยตนเองเนาะเขาก็มักจะโทรสั่งนะคะแล้วก็ให้มาส่งอะไรพวกนี้มันก็จะมีแอปที่ช่วยอำนวยความสะดวกนะคะแม้กระทั่งปัจจุบันนี้เซเว่นนะคะก็ยังมาส่งอะค่ะสั่งกี่บาทไม่มีขั้นต่ำเขาก็มาส่งให้นะคะสำหรับบ้านใครที่แบบอยู่ใกล้ๆเซเว่นแบบนี้นะคะเราก็ไม่ต้องออกไปเหมือนเมื่อก่อนนะคะดูในโทรศัพท์อยากกินไอ้นี่แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็สั่งนะคะอย่างฟู้ดแพนด้าก็เหมือนกันนะคะจิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็สั่งพวกนี้นะคะมันก็แบบมีทั่วไปนะคะเราก็สามารถอาจจะเป็นสมัครเป็นพนักงานส่งของหรือว่าเราอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเองก็ได้นะคะแล้วก็ เข้าร่วมโครงการพวกนี้ค่ะนะคะ Delivery พวกนี้นะคะเพื่อที่ส่งสินค้าไปให้ลูกค้าเองก็ได้นะทำได้2กรณีเลยนะคะก็เป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพนึงหรือว่าถ้าได้ดีก็เป็นอาชีพหลักก็ได้เนาะสำหรับอาชีพพนักงานส่งของหรือว่าเจ้าของ Delivery นะคะทำอาหารส่งให้ลูกค้าเนาะ ต่อมานะคะอาชีพที่4นะคะก็คือการปลูกต้นไม้พืชเกษตรเนาะถามว่าช่วงโควิดระบาดเนี่ยอาชีพเกษตรกรเดือดร้อนไหมก็มีเดือดร้อนบ้างนะคะแต่ถ้าเทียบกับ คนที่ทำงานบริษัทอะไรพวกนี้นะคะก็อาจจะเดือดร้อนน้อยกว่าเนาะเพราะว่าอย่างแบบปลูกผักทำสวนอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนนะมันต้องกินผักมันต้องใช้ใช่ไหมมันก็จะมีแบบลูกค้าคนกลางมารับอีกทอดนึงอย่างเงี้ยอย่างที่บ้านอย่างเงี้ยทำผักใช่ไหมปัจจุบันก็ยังไปส่งผักให้กับแม่ค้าคนกลางอยู่นะคะซึ่งช่วงโควิดระบาดหนักๆเนี่ยอาจจะไม่สามารถส่งออกนอกจังหวัดได้แต่ว่าภายในจังหวัดก็สามารถที่จะเวียนส่งได้บ้างนะคะก็ยังไม่ถือว่าตกงาน 100% เนาะแล้วก็อย่างบางคนเนี่ยปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบมารับต้นไม้ไปเพาะต่ออย่างเงี้ยเป็นเหมือนแบบต่อยอดอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังไม่ถึงกับแบบเดือดร้อนนะคะก็อย่างป้าที่ทำเนี่ยเขาก็แบบเพาะต้นไม้ใช่ไหมก็มีคนมารับเรื่อยๆถามว่าช่วงโควิดนี่คนไข้ไม่ใช่คนไข้ <laughs> ลูกค้าลดลงไหมนะคะป้าก็บอกว่าก็ไม่ก็ปกติเนาะก็แปลว่าการปลูกต้นไม้การทำการเกษตรเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นอาชีพที่เราแบบ ยังทำได้อยู่นะคะแล้วก็ยังมีรายได้ช่วงโควิดระบาดอยู่เนาะถ้าเทียบกับอาชีพที่เป็นงานบริษัทที่เขาอาจจะเลิกจ้างเราได้นะคะเหมือนแบบเรากลับมาเป็นนายของตัวเองนะคะเราก็เชื่อว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยคนที่เข้าไปทำงานกรุงเทพกรุงไทยหรือว่าทำงานบริษัทเนี่ยอาจจะแบบกลับบ้านต่างจังหวัดมากขึ้นนะคะแล้วก็หันมาทำเกษตรมากขึ้นเนาะมันก็จะช่วยตรงนี้ได้นะคะหรือใครจะปลูกผักสวนครัวไว้กินเองเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะคะก็ยังได้เนาะ ต่อมานะคะอาชีพสุดท้ายนะคะก็คือยูทูบเบอร์ค่ะยูทูบเบอร์คืออะไรยูทูบเบอร์ก็คืออาชีพที่เราเนี่ยทำเรื่องราวต่างๆนะคะลงใน YouTube เนาะให้คนเข้ามาดูนะคะยิ่งมีคนดูเยอะมีคนกดติดตามเยอะ พอถึงเกณฑ์ที่สามารถสร้างรายได้ได้เนี่ยเราก็จะได้รับเงินด้วยนะคะถ้ายอดดูยิ่งเยอะคนดูยิ่งเยอะเราก็จะได้รับเงินเยอะนะคะมันก็แล้วแต่เนาะ ถามว่ายูทูบเบอร์เนี่ยต้องทำเรื่องอะไรนะคะลงก็คือได้ทุกเรื่องเลยที่เราถนัดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร้องเพลงกิจวัตรประจำวันเรื่องตลกเฮฮาเล่นเกมอะไรที่เราชอบค่ะเราสามารถทำลง YouTube ได้หมดเลยนะคะ หรือไม่แรกๆเนี่ยถ้าเราอาจจะแบบไม่ได้ทำเพื่อหวังรายได้ก็ได้ทำเพื่อแบบ คลายเครียดคลายเหงาอะไรอย่างเงี้ยพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีรายได้ขึ้นมาเองนะคะหรือบางคนจะเห็นว่ายูทูบเบอร์บางคนเนี่ยสอนแต่งหน้าใช่ไหมอ่ะมีความถนัดในเรื่องการสอนแต่งหน้าแบบนี้โอ้โหคนดูแบบเป็นหลักแสนหลักล้านก็มีเนาะนะหรือบางคนชอบทำอาหารแบบเนี้ยทำคลิปเกี่ยวกับการทำอาหารต่างๆนะคะคนดูก็ค่อนข้างเยอะนะหรือว่ารีวิวสินค้าพวกนี้นะคะก็ลองไปดูเนาะว่าเราถนัดเรื่องอะไรก็ลองทำ YouTube ลองทำลง YouTube ดูนะคะเผื่อว่าจะมีรายได้ขึ้นมาเนาะมันเป็นงานแบบที่เราไม่ต้องทำทุกวันนะคะก็คือทำไว้ทิ้งไว้ทำคลิปทิ้งไว้เดี๋ยวก็มีคนมาดูเองประมาณนี้นะ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับ 5 อาชีพนะคะที่มาแนะนำนะคะให้ทำในช่วงโควิดระบาดหรือว่าทำเป็นอาชีพเสริมนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะให้กับเพื่อนๆทุกคนเนาะถ้าใครที่แบบมีอาชีพอื่นที่จะมาเสนอก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะใต้คลิปเลยเนาะเผื่อจะช่วยกันมาแชร์เนาะเป็นประโยชน์นะคะให้สำหรับคนที่กำลังหารายได้นะคะหรือ คนที่กำลังตกงานในช่วงนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย